นี่ AION UT รถไฟฟ้าที่กำลังเดือด หมายถึงราคาและออปชันที่จัดเต็ม โปรผ่อนเบาๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อวันนะ แล้วจองวันนี้นะครับ เพียง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท จองเทสลา ห้าพัน เอง <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะมาดูในรายละเอียด เขามีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ไม่มีวอลชาร์จให้นะจ๊ะ ต้องซื้อเพิ่มเอง และสำหรับคนที่สนใจ แล้วอยากรู้ว่า เอ๊ะ ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ ก็ตามนี้อะจ๊ะ อืม รถเขาอะกดราคาลงมา แต่ดอกเบี้ยเนี่ย เขาไม่ได้กดนะจ๊ะ จัดเต็ม เพราะอะไร ดอกเบี้ยต่ำสุด แปดสิบสี่ เดือนเนี่ย หนึ่งจุดเก้าแปด นี่คือต่ำสุดนะ สูงสุด ห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้คงงง เอาคิดง่ายๆ คุณออกรถเนี่ย จองรถ และดาวน์รถเท่านี้เรียกว่าดาว แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท แล้วคุณเลือกมุมสุดเลยเนี่ย ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คิดตามนะทุกคน คุณส่งค่างวดอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาท ไปคูณ แปดสิบสี่ คูณเข้าไป คูณเสร็จปุ๊บ คุณเอา แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ไปบวกด้วย จากนั้นเนี่ย ลบด้วยตัวเลขนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผมคำนวณให้เลยเนี่ย คุณจะเสียดอกเบี้ยทั้งหมด สองแสนสามร้อย บาท กลับกัน ถ้าคุณมีเงินดาวน์แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ดอกเบี้ยคุณอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่างวดคุณเดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ผ่อน สี่สิบแปด เดือน ไปคูณ แล้วก็ไปบวกกับค่าดาว คิดตามนะ แต่ถ้าขี้เกียจคิด ผมลบให้ คุณจะเสียดอกเบี้ยให้กับทางไฟแนนซ์ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยหก บาท อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะ เลือกที่ชอบ เลือกที่ใช่ ไหวอันไหน ไปอันนั้น